ความจงรักภักดีที่แสดงออกด้วยเสื้อสีเหลืองจะปรากฏพร้อมเพรียงตลอดปีนี้ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการจะแก้ปัญหาเยาวชนใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์ โดยจะมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆครับ
คอนเสิร์ตที่แฟนตัวจริงพลาดไม่ได้ค่ะ
มีการค้นพบสมุนไพรตัวใหม่สรรพคุณเป็นยาสำคัญ แม่อยากเห็นลำต้นของมันจริงๆครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง อ้าว
คุณผู้หญิงที่ต้องกลับบ้านดึกต้องระวังภัยรอบๆตัวด้วยนะคะ
เอ๊ภัยอะไรเหรอคะ
อ้าว ก็ภัยจากพวกโรคจิตยังไงล่ะเธอ
อุ้ยจริงค่ะ สมัยนี้นะคะไอ้โจรโรคจิตโจรชั่วโจรเลวนี่มันเยอะแยะมากจริงๆเลยเอามาเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังวิธีการนะหล่อๆนะใส่สูทผูกไท
วันนี้มีการแข่งขันวิ่งมาราธอนค่ะ
แข่งไกลจังเลยนะครับ แต่เราจะนำเสนอข่าวอย่างใกล้ชิดครับ
อิตาบ้าอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ยังไงวันนี้เนี่ยนะ
ช่องสามมีละครที่กำลังถ่ายทำอีกหลายเรื่อง
สนุกเข้มข้นทุกเรื่องเลยนะครับ
เราจะใกล้ชิดกันมากกว่าเดิมครับ ครอบครัวข่าวสามเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน